ไฮจ้า นี่พร้อมมากนะคะ อ่ะ ใกล้ตรุษจีนแบบนี้นะคะ ก็ Sephora ก็ออกคอลเลกชันใหม่นะจ๊ะ มาแบบว่าแดงพรึดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็จะมากับคอลเลกชันใหม่ของ Sephora Collection นะคะ มาลองดูกันเลย ขออนุญาตเริ่มจากสิ่งที่แบบเอามาโชว์เฉยๆแต่ไม่ได้ใช้ก่อนนะคะ นี่คือแปรงนะคะ แปรงจะมาแบบสองรุ่นนะคะ แบบนี้ นี่มาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ วิคุณพระนะคะ อันนี้มาเป็นกล่องแบบนี้นะ แล้วก็มีห้าแปรงอยู่ด้วยกันนะคะ นะคะ ทั้งแปรงลง อันนี้ contour highlight blush on นะคะ ลงแป้ง แล้วก็มีแปรงตาทั้งหมดสามชิ้นนะคะ แพ็กเกจและดีงามสวยหรูนะคะ ซึ่งฉันงงมากว่าทำไม ทำไมวางผิดกันนี้ มันต้องวางนี้ อืม นี่ อย่างนี้ อืม นะจ๊ะ อ่ะ ต่อมาก็เป็นแปรงลง blush on นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นรูป Diamond Ruby อืม อ่ะ สีแดงเป็น ruby แล้วกัน เป็นทับทิม นะคะ ของแปรงนุ่มมากอะเธอ ดีงาม นี่ <laughs> นะคะ อ่ะ มาถึงสิ่งที่เราจะใช้กันนะคะ เริ่มจาก contour highlight ก่อนนะคะ contour highlight และ blush on มาแบบนี้ เลิศอีกแล้ว อ่ะ อ่ะ ฝั่ง contour ก่อนนะคะ มาสีแบบนี้นะ คุณพระ อืม ฉ่ำสุด อืม อ่ะ จากนั้นเป็น blush on นะคะ ก็จะปัดอย่างนี้เลยก็ได้นะ หรือว่าจะใช้เป็นทีละเฉดก็ได้ แต่นี้ถนัดแบบ อืมแล้วเขาก็จะมี contour bronzer อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ นิดนึง ขอนิดนึง เบาๆให้หน้าดูเหลือบทองๆนิดนึง มาถึงอายแชโดว์ค่ะ มาในแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แวบ เก้าเฉดสี ดูงดงามสวยหรูนะจ๊ะ มาทั้งแบบ matte นะจ๊ะ แล้วก็ดูเป็น metallic เป็น pearl นะคะ แล้วก็มีสีขาวตรงนี้เป็น base ได้นะคะ วันนี้จะใช้ สามสีนี้ ในการลงนะจ๊ะ เริ่มเลย สีที่สองตรงกลางนะจ๊ะ โอ้ คุณพระ อาม่าฉันต้องดีใจแน่เลย
ดูเมลเลย
สีสุดท้ายนะจ๊ะ ลงไปแล้ว ดูสี คุณพระ ต้องได้อย่างนี้เท่านั้นนะจ๊ะ แฟบเข้าไปให้นะจ๊ะ มาแบบนี้เลย อย่างสุดท้ายนะคะที่มาในคอลเลกชันของ Year of Ox นะคะ ก็คือลิปสติกนะคะ ก็มาด้วยกันสองเฉดสีนะคะ อันนี้คือเฉดสีแรกนะคะ เบอร์ศูนย์สอง เป็นลิปครีมนะคะ ลงเบอร์ศูนย์สองก่อนนะ อ่ะ อันนี้เบอร์ศูนย์สามนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เป็นลิปครีมธรรมดา อันนี้จะมี glitter นะคะ แดงเข้มกว่า เอาไว้ on top นะคะ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ ฟูลเสร็จแล้วจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ ก็คือคอลเลกชันทั้งหมดนะคะของ Sephora นะคะ เลิศ นี่ เทเนียว นะคะ ก็อย่าลืมมา ใช้กันนะคะที่ Sephora ทุกสาขาจ้า